ไอพาแม่ทำบุญวันเกิด เผยเรื่องเซอร์ไพรส์น้าค่อม ซ่อนเงินเมียทีเดียวถึง 6 หลัก ว้าวแม่เจ้า เงินจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปตามข่าวนี้กันนะฮะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ ไปตามข่าวของน้าค่อมกันดีกว่านะฮะ ซึ่งหลายๆ คนคงจะนึกถึงน้าค่อมกันนะฮะ ว่ามีวีรกรรมอะไรบ้างนะฮะ โดยเฉพาะคำนี้ครับ ไอซา โอเคครับ ตามข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะ ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอตอนใหม่ วันเกิดแม่เอ๋ แม่เล่าว่าเจอเงินที่พ่อซ่อนไว้ให้ ที่ครอบครัวของตลกคนดังน้าค่อมอย่างลูกสาวไอ้ณภัชลิน และแบงค์อธิกิติสามี พาแม่เอแม่เอนะฮะ ไปทำบุญวันเกิดถวายสังฆทานพร้อมครอบครัวที่ทำเอาฮือฮาก็คือเป็นคำตอบที่หลายคนชอบแซวว่าน้าค่อมตลกดังผู้ล่วงลับ ชอบซุกเงินไว้ในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้ารถเอ่ยหรือเกียร์รถยนต์เอ่ยทั้งเคยให้สัมภาษณ์ว่าหากแม่เอเจอ ก็สามารถเก็บไปได้เลย และก็ถูกจับได้หลายครั้งเช่นกันนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนะฮะก็พิสูจน์เรื่องดังกล่าวได้อย่างดี ในคลิปวิดีโอยังเผยว่าลูกชายของน้าค่อมบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนแม่นึกยังไงไม่รู้บอกให้เปิดใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อให้ดูหน่อยเผื่อมีอะไรค้นไปค้นมาก็เจอซองสีน้ำตาลที่ใส่เงินไว้ 200,000 บาท โอ้แม่เจ้าทั้งยังบอกด้วยว่าปกติมอเตอร์ไซค์คันนี้น้าค่อมไม่ค่อยได้ขับ อย่างมากก็แค่สตาร์ท แถมยังบอกด้วยว่ามิน่าก่อนหน้านี้เคยขอนำรถไปใช้ แต่พ่อก็ไม่ให้นะฮะ นี่ครับนี่ก็เป็นซึ่งขออภัยด้วยที่เราจะนำคลิปนี้มาไม่ได้เพราะเขามีลิขสิทธิ์จากทาง YouTube นั่นเองนะฮะก็มีแต่รูป นะฮะที่ไปเปิดเจอเงิน 200,000 บาทด้วยกันโอ้สบายเลยฮะนี่คือมรดกอีกชิ้นหนึ่งที่น้าค่อมเราฝากไว้ให้ ครอบครัวนะฮะก็เป็นตลกชื่อดังที่พวกเราชื่นชอบและเคารพรักน้าค่อมนะฮะก็มีมุมฮาๆอย่างว่าฮะซ่อนเงินของผู้ชายเป็นเรื่องปกติฮะซ่อนไว้บ้างอะไรบ้างเพื่อไปสังสรรค์กับเพื่อนๆนะฮะใครไม่ซ่อนบ้างยกมือขึ้นหน่อย มันก็ต้องมีบ้างนะฮะมากน้อยแล้วแต่ฐานรายได้ของแต่ละคน อันนี้ก็เป็นคลิป ที่สำหรับคนที่คิดถึงน้าค่อมเอามาฝากกันนะฮะสำหรับวีรกรรมน้าค่อม สำหรับเรื่องการซ่อนเงินนั่นเองนะฮะคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะฮะ ก็ท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ กันในช่วงโควิดนี้ด้วยนะฮะสวัสดีครับผม